สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเกม เชี่ยอะไรวะเกมซึโบมินะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อเกมว่าซึโบมินะครับแล้วก็ดูจากรูปเกมนะเนี่ยน่าจะไม่น่าใช่เกมบาร์บี้นะมันน่าจะเป็นเกมผีนะครับผมไม่น่าจะแล้วมันคือเกมผีนี่แหละวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกมผี เดี๋ยวเราจะไปหลอนด้วยกันนะครับผมไปแหละฟิล ผมได้ยินมาว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่โอ้โห สาวหลอนมาเลยไกลเลย ได้ยินมาว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ไม่ได้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้ดีมากนะแต่เขาว่าหลอนดีแล้วนี่อะไรเนี่ยมันสอนเราเล่นใช่ไหม <laughs> แล้วมันอ่านว่าอะไรวะ แบบจับทุ่มเหรอมีไหมจับทุ่มล็อกคอผีอย่างเงี้ยมีไหมมีไหม ไม่น่าเนาะกดอะไรมั่งเมื่อกี้กดลูกศรคลิกเมาส์ enter โอ้หลายปุ่มอยู่เนี่ยหลายปุ่มอยู่เนี่ยอาจจะมีวิ่งนะมีแบบมีวิ่ง ปีนหลังคาได้ไหมลองเดี๋ยวผมคิดว่าจะปีนหลังคาอะ แล้วนี่เราเล่นเป็นใครเนี่ย เราเล่นเป็นน้องคนนี้ครับ น้องคนนี้อ่ะ ปีนหลังคาไม่ได้ เดินหน้าแน่เดียวเดินหน้าเดินหน้าโอเคน้องเดินหน้าได้ถอยหลังเอ้ยน้องบนอะไรอ่ะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยดีอีกวันนะใช่ไหมผมคิดถูกใช่ไหมมุดดินไปมุดดินก็ไม่ได้ครับผม เดินหน้าอย่างเดียวอ่ะ enter กดอะไร enter ก็เดิน โอ้ยเดี๋ยวได้เอ้ยมาหอนอะไรตอนนี้มาอีกา แล้วมันเดินหน้าได้อย่างเดียวเหรอได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าน้องคนนี้ ไม่ได้วะน้องต้องมีชื่อเอาเป็นน้องเอ๋ น้องเอ๋ไปเลยน้องเอ๋เดี๋ยวพี่พามาจนภัยวันนี้น้องเอ๋จะมาแซบกับเรานะครับผม ไปเลย น้องเอ๋บ่นอะไรเนี่ย น้องเอ๋บ่นอะไรเนี่ยน้องเอ๋ น้องเอ๋น้องเอ๋น้องเอ๋ น้องเอ๋บ่นอะไรวะอ่านไม่ออกเฮ้ยแล้วน้องเอ๋กำลังจะไปไหนเนี่ยแล้วคือเราเดินหน้าได้อย่างเดียวเหรอ แล้วหน้าโอ้ยไอ้แก๊ปวูด มาไม่ซุ่มไม่เสียงเลยแก๊ป แล้วน้องเอ๋เราหน้าคำครับเฮ้ย เอ้าพี่สิงห์ นี่ว่าโอ้โหหน้ามืดนะเนี่ยพี่สิงห์โอ้พี่สิงห์หน้าตา แบบน่าจะโปะแป้งนะพี่สิงห์โอ้โหหน้ามืดขนาดนั้นโปะแป้งหน่อยก็ดีพี่ถ้าพี่จะมาอ่อยในน้องเอ๋ขนาดเนี้ย ถ้าพี่อยากอ่อยน้องเอ๋พี่ต้องโปะแป้งให้น้องเอ๋เห็นพลาวหน่อยเห็นแบบเห็นความอ่อยของพี่อ่ะเอาโหเด้พี่สิงห์ไม่อ่อยน้องเอ๋เลย แล้วน้องเอ๋กูเดินไปไหนเนี่ย มันเดินหน้าโอ้ยโอ้ย มึง เอ้าน้องเอ๋เงยหน้าว่ะเอ้ยน้องเอ๋เงยหน้าแล้วทุกคน น้องเอ๋เงยหน้าแล้วแล้วมันเดินหน้าได้อย่างเดียวเหรอถอยหลังได้ไหม ตีลังกาไม่ได้โอ้เอ้ยมันอาจจะกด2ปุ่มได้โอเคไม่ได้ผมคิดเอง มุดดินอีกรอบไม่ได้อยู่ดีมุดดินอีกสักรอบก็ไม่ได้ แล้วน้องเอ๋เดินไปไหนเนี่ยก็เดินมาไกลพอตัวแล้วเนี่ยน้องเอ๋กูเดินไปไหนกันแน่เนี่ย เดินอันนี้น่าจะเดินกลับบ้านนะมันเริ่มมืดแล้วน้องเอ๋ไม่น่าจะไปทำงานนะน่าจะเดินกลับบ้าน น้องเอ๋กูไปไหนเนี่ยเฮ้ยกูเดาไม่ถูกจริงนะเนี่ย เอาหยุดแล้วป่ะทุกคนฉากมันหยุดแล้วน้องเอ๋เดินเองด้วย เฮ้ย แล้วไงน้องเอ๋มองเท้าตัวเอง มองเท้าก็ต้องมองต่ำกว่านี้ดิวะ เอาน้องเอ๋ น้องเอ๋ อันนี้คืออะไรเอ้ยเกิบนี่มันเกิบน้องเอ๋นี่หว่า แล้วนั่นมันถุงเท้าน้องเอ๋ใช่ไหมดำๆเนี่ย แล้วน้องเอ๋เรามายืนอันนี้ขอบสะพานใช่ไหมน้องเอ๋มายืนอะไรขอบสะพานน้องเอ๋ใจเย็นดิ น้องเอ๋พ่อแม่ยังรักน้องเอ๋อยู่ อันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วน้องเอ๋กูจะไปไหนเนี่ยแล้วมันฉากแดงๆด้วยมันฉากหลังแดงๆด้วยอ่ะครับ เอาไงดีอ่ะไม่กดได้ไหมเลี่ยงอ่ะน้องเอ๋ลงดิน้องเอ๋ไปไหนอ่ะเอากดแล้วกัน เอาจุ่มด้วยเอา น้องเอ๋ น้องเอาเฮ้ย มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่งรูปกล้อง เอาแล้วยังไงเนี่ย เอาแล้วน้องเอ๋กูไปไหนอ่ะ เอาน้องเอ๋เอาน้องเอ๋อยู่เหมือนเดิมนี่แล้วเมื่อกี้น้องเอ๋กูทำอะไร น้องเอ๋โยนกระเป๋าทิ้งไม่น่าใช่ถ้าโยนกระเป๋าทิ้งน้องเอ๋กระเป๋าก็ไม่น่าอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้น้องเอ๋กูทำอะไรอ่ะโยนรองเท้าเหรอใช่ไหมน้องเอ๋ วันนี้อาจจะไม่มีรองเท้านะ ว่าน้องเอ๋โยนไปข้างแล้วไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้องเอ๋บ่นอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย น้องเอ๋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 พูดภาษาไทยดิน้องเอ๋น้องเอ๋ไม่พูดภาษาไทยอ่ะน้องเอ๋ไม่น้องเอ๋ไม่พูดเฮ้ยโอ้โห มาจอบมองได้งั้นไงอีแพลวอีแพลวใช่ไหมแถวแถวบ้านน้องเอ๋จำได้อีแพลวโอ้โหข้างบ้านน้องเอ๋เลย จำได้จำได้แล้วไปอีแพลวมาแอบมองน้องเอ๋น้องเอ๋รู้เนี่ยน้องเอ๋บ่นให้เราฟังอยู่น้องผมว่าน้องเอ๋น่าจะรู้อ่ะน้องเอ๋น่าจะบ่นแล้วว่าอีแพลวนี่ มาแอบมองน้องเอ๋ทุกวันเลยไปน้องเอ๋ไปเดินอ่อยแล้วหน่อยอีแพลวมันชอบน้องเอ๋น่ะใช่ไหมมายืนแอบต้องมามองอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้โหอีแก๊ปฟูดอีกแล้วนะมึงอีกแล้วเอ้าอีแพลวปิดประตูไปแล้ว เขาเขินนะพี่สิงห์ พี่สิงห์หน้ามืดว่ะผมบอกแล้วให้โปะแป้งอาการไม่ค่อยดีหรือเปล่าเนี่ยโหพี่สิงห์อาการไม่ค่อยดีเนี่ย แล้วน้องเอ๋กูเดินไปอีกแล้วเดินไปที่เดิมอีกแล้วปะเนี่ย น้องเอ๋กูเดินเหมือนเดิมเลยมันทางเดิมเลยน้องเอ๋กูโผล่มาจากไหนดีกว่าน้องเอ๋กูโผล่มาจากไหนเนี่ย น้องเอ๋เฮ้ยอีแพลวอีแพลวอีกแล้วอีแพลวมาแอบมองน้องเอ๋อีกแล้วโอ้โห โอ้ เฮ้ยโอ้ยข้ามโอเค โอ้ยเด็กเคี้ยดิไม่ไหวว่ะอีแพลวเนี่ยมาแอบมองเลยเกินเอ้ยอีแพลวปิดประตูไปแล้ว อีแพลวมันเขินนะน่ะน้องเอ๋สวยเกินนะนี่แสดงว่า ถ้าเกิดเราเห็นหน้าจริงของน้องเอ๋เนี่ยถ้าเราเห็นตาน้องเอ๋เนี่ยน้องเอ๋น่าจะสวยพอตัวเลยนะเนี่ยโหอันนี้แค่หน้ามืดไปหน่อยน้องเอ๋ไม่ค่อยสบายใช่ไหมน้องเอ๋ไม่ค่อยสบายอีแพลวเลยปิดประตู อีแพลวแบบรับหน้าจริงน้องเอ๋ไม่ได้ถ้าเป็นหน้าตอนสบายดีอยู่นี่อีแพลวชอบอีแพลวยังมาจอบดูว่า น้องเอ๋เนี่ยหน้าตาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่โอ้โหตีเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะที่เดิมเลยนี่หว่าน้องเอ๋เรามาที่เดิมเลยอ่ะมันทางเดิมจุดเหมือนเดิมด้วย มองเท้าเหมือนเดิมไหมเรียบร้อยน้องเอ๋กูมองเท้าเหมือนเดิม ไปแล้วน้องเอ๋ เตรียมปีนรั้ว ใช่ไหมปีนรั้วเหมือนเดิมเนี่ย ปุ๊บเรียบร้อยน้ำขุ่นๆเหมือนเดิมเมื่อกี้ยังเห็นเป็นฟ้าๆอยู่ เหมือนเดิมไม่ได้น้องเอ๋ อาจจะ จ้ามันเหมือนเดิมเลยแล้วน้องเอ๋กูทำอะไรเนี่ยแล้วมันคืออะไรอะปุ่มอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไรอะแบบชิเน่อะตายอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วมันจุ่มอะแล้วมันเลขหนึ่งเหมือนเดิมด้วยเฮ้ย มึงต้องการจะสื่ออะไรเนี่ย GM น้องเอ๋กูจะสื่ออะไรน้องเอ๋กูปาอะไรลงไปหรือเปล่าอาจจะน้องเอ๋กูทำอะไรลงไปวะน้องเอ๋มีแฝดป่ะเนี่ย น้องเอ๋กูมีแฝดเปล่าน้องเอ๋ว่ะน้องเอ๋อาจจะมีแฝดนะเนี่ยว่าแบบเราไม่รู้ไงว่าน้องเอ๋แบบโผล่มาจากไหนน้องเอ๋มีแฝดนะ น้องเอ๋จะมีแฝด เฮ้ย น้องเอ๋ดูเงาเธอสิเฮ้ยมันไม่ตามเจ้าของอ่ะตบหน้าทีน้องเอ๋เงาไม่ตามเจ้าของได้ไงวะมันมองหน้ากันด้วยเอ๋มันหาเรื่องกันนะเอ๋อย่าไปยอมดิโอ้โหเอ๋ยอมว่ะเอ๋ไม่หันกลับด้วย เอ๋แบบเอ๋ปล่อยวางเอ๋จิตปล่อยวางเลยอ่ะเอ๋น้องเอ๋กูบ่นเลยวะเฮ้ย อ่านไม่ออกจริงๆนะเนี่ยน้องเอ๋กูบ่นเลยวะ โอ้ยโอเคเริ่มชินในแก๊ปแล้วเริ่มชินในแก๊ปแล้วต่อไปเด็กเชี่ยมึงนะมึงจะโผล่มาตอนไหนกูรอดูเลยเฮ้ยพี่สิงห์ ก็หน้ามืดเหมือนเดิม น้องเอ๋กูก็หน้ามืดอาการไม่ดีทั้งคู่เนี่ยไปเจอเรื่องร้ายๆมาทั้งคู่เลยโหเรียบร้อยเลยน้องเอ๋กับพี่สิงห์เมื่อวานน่าจะเจอกันไม่ดีน่าจะเจอเรื่องไม่ดีนะเมื่อวานพี่สิงห์กับน้องเอ๋เนี่ย อาจจะแบบไปโบ๊ะจ้ากันที่หน้าห้องอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบพี่สิงห์ทำร้ายร่างกายเรียบร้อยแล้วก็ไม่แบบ ช่างแม่งเถอะครับไม่ต้องสนใจหรอกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ น้องเอ๋เราเอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ตกใจหมดเฮ้ยอีแพลวมึงโผล่มาตอนนี้ได้ไงเนี่ยอีแพลวโอ้โหรอบนี้อีแพลวดูใกล้เลยรอบนี้อีแพลวดูใกล้มันยืนนิ่งทำไมน้องเอ๋เดินดิเฮ้ย อีแพลวไปแล้ว อีแพลวไปแล้ว อีแพลวโหเดี๋ยวนี้อยากจะ เดี๋ยวนี้อยากใกล้ชิดกับน้องโหอีแพลวย้ายมานี่ไงอีแพลวมึงย้ายมาตรงนี้ใช่ไหมอีแพลวอันนี้อยากใกล้ชิดกับน้องเอ๋ละอีแพลวเริ่มสนใจในตัวน้องเอ๋มากขึ้นเรื่อยๆแล้วโอ้โหน้องเอ๋นี่น้องเอ๋เสน่ห์แรงนะเนี่ยน้องเอ๋รู้ตัวปะเนี่ย น้องเอ๋โอ้โหตกใจ น้องเอ๋กูยืนนิ่งทำไม น้องเอ๋กูยืนนิ่งแล้วมันเดินไม่ได้ครับบางจังหวะมันเดินไม่ได้มันน่าจะแบบโหลดเฟรมอะไรอย่างเงี้ยป่ะโหลดแบบโหลดฉากอื่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่ไหม น้องเอ๋กูเดินไปไหนเนี่ย ที่เดิมผมที่เดิมอีกแล้วดูทรง อย่างนี้น้องเอ๋ กูบ่นอีกแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะโดดน้ำท่าไหนดีอ่ะแบบ ท่ากันเชียง ไม่ อันนั้นมันท่าว่ายน้ำ มัน <laughs> ไม่ใช่ท่าโดดนะมันท่าว่ายน้ำ น้องเอ๋มองพื้นอีกแล้วครับน้องเอ๋ มองพื้นอีกแล้ว เหมือนเดิมไหมเนี่ยน้องเอ๋ เรียบร้อยครับน้องเอ๋กูปีนขึ้นมาเหมือนเดิมไปน้องเอ๋อยากตายเร็วๆใช่ไหมไปเลยน้องเอ๋เดี๋ยวพี่สานต่อน้องเองพี่จะสานต่อน้องเองในเมื่อน้องจะตายพี่จะสานต่อน้องเองน้องเอ๋ไปแล้วน้องเอ๋ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์กับกุนกันเชียงโชว์พี่หน่อยเอาท่ากบด้วยน้องเอ๋ มันเลขหนึ่งเหมือนเดิมแล้วมันคืออะไรเนี่ยแล้วมันอ่านว่าอะไรอ่ะแบบน้องเอ๋ตายไปแล้วหนึ่งรอบตายไปแล้วหนึ่งคนหรืออะไรยังไงน้องเอ๋กูตายหลายรอบแล้วกูดูทรงแล้วถ้าโดดน้ำบ่อยขนาดนี้ แล้ววันต่อมาน้องเอ๋กูก็ยังอยู่เหมือนเดิมน้องเอ๋กูไปทำอะไรในน้ำวะ น้องเอ๋กูไปทำอะไรในน้ำเนี่ย เฮ้ย น้องเอ๋นี่ปริศนาเยอะเนี่ยน้องเอ๋แฝดวะผมว่าแฝดแน่เลยวะน้องเอ๋ต้องแฝดเยอะเนี่ยเฮ้ยน้องเอ๋เงาอยู่ไปแล้วน้องเอ๋ น้องเอ๋เงาอยู่ไปแล้ว เอ้า น้องเอ๋ เฮ้ย อันนี้เราเงาไม่อยู่แล้วน้องเอ๋เฮ้ยอีแพลว เฮ้ยอีแพลวอีแพลวอีแพลวมึงบัวมาทำไมอีแพลวมึงกระซิบข้างหูทำไมอีแพลวโอ้โหนี่กูซิบข้างหูคืนมั่งอีแพลวเด็กดอก อีแพลวมากระซิบข้างหูอย่างนี้ได้ไงโอ้โห อีแพลววันนี้มาใกล้มากครับอีแพลววันนี้มาแบบ จะเอามันเคาะประตูด้วยอีแพลวมันเคาะประตูเฮ้ยพี่สิงห์พี่สิงห์ช่วยด้วยพี่สิงห์พี่สิงห์ไม่ช่วยเลยขนลุกแล้วเฮ้ยเอ้ยขนลุกไอ้สัตว์ไม่กล้าเดินเลย เฮ้ยเฮียมันหลอนจริงนะเนี่ยอะไรวะอยู่ๆมึงโผล่ไปจากไหนกันเนี่ย เฮ้ย แล้วต้นไม้มันแปลกไปปะต้นไม้มันไม่รู้ว่ามันเหมือนมีจะงอยแล้วเงาอยู่ไปแล้วน้องเอ๋ น้องเอ๋เงาอยู่ไปแล้วเฮียน้องเอ๋เงามองหน้ามึงด้วยน้องเอ๋เฮียขนลุก น้องเอ๋ ไม่เห็นเหรอหน้าน้องเอ๋กูแข็งแกร่งมากน้องเอ๋กูไม่อะไรเลยน้องเอ๋กูยืนนิ่ง น้องเอ๋กูหน้ามืดนิ่งไม่ตกกระตงตกกระใจอะไรเลยเนาะโอ้ยเด็กโอ้ยเฮียเด็กเฮียโอ้ เด็กดอกมึงนะกูกระซิบข้างหูเลยเด็กดอกไอ้เฮียมึงมาโผล่อย่างนี้ได้ไงวะ มันโอ้ อีแพลว โอ้โหวันนี้มึงเยอะมาก วันอีแพลววันนี้มึงเรียกเพื่อนมาเยอะมากโอ้โห เสน่ห์โอ้โหมาข้างหน้ายังมีเสน่ห์น้องเอ๋แรงมากครับท่านผู้ชม เสน่ห์น้องเอ๋โอ้โห เสน่ห์น้องเอ๋แรงมากจริงๆโอ้โหอีแพลวมาดูเยอะมากอีแพลวแบบใช้คาถาแยกร่างพันเงาโอ้โห อีแพลวนี่น่าจะชอบน้องเอ๋พอตัวเลยโอ้เยอะอะอีแพลวน่าจะชอบเกินตัวได้อย่างเงี้ยเรียกเพื่อนมาดูด้วยจิตใจแข็งแกร่งมากแล้วน้องเอ๋กูบ่นอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่เคยอ่านคำที่น้องเอ๋กูบ่นได้สักคำอ่ะน้องเอ๋น่าจะบ่นว่าแบบอีแพลวเดี๋ยววันนี้มาดูเยอะนะทั้งที่ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าอีแพลวมาดูบ่อยอะอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมน้องเอ๋ใช่เลยใช่ใช่ผมแปลถูกใช่ไหมโอ้โห skill การแปลญี่ปุ่นของผมเนี่ยเฮ้ยน้องเอ๋เดินไกลว่ะ ไปไหนน้องเอ๋เอาหลุดเฟรมมาเนี่ยเอา ยังไงอะ น้องเอ๋กู แบบไปสุดมุมนู่นเลยอะปกติยืนตรงกลางเฮ้ยหันหลังกลับมาเฮ้ยจะไปเอาคืนอีแพลวใช่ไหมอีแพลวมันทำแสบไปเยอะเอาไม่ใช่ หรือว่าใช่ เอ้า ไอ้เหี้ยน้ำมันแดงขึ้น น้องเอกบ่นอะไรอีกแล้วเนี่ยแล้วรองเท้าน้องเอกสีเปลี่ยนไปเนี่ยสงสัยฟ้ามันมืดไง น้องเอกบ่นอะไรแล้วมันเดิมครับน้องเอกกูจะโดดน้ำอีกแล้วน้องเอกกูฝึกว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมน้องเอกฝึกว่ายน้ำอยู่โอ้โหใช่เลยน้องเอกฝึกว่ายน้ำอยู่ครับผมเชื่อ น้องเอกเฮ้ยมันเปลี่ยนเลขครับมันเป็นเลขศูนย์แล้ว น้องเอ๋ น้องเอ๋กูเปลี่ยนเลขแล้ว น้องเอ๋น้องเอ๋น้องเอ๋กูเปลี่ยนเลขแล้วน้องเอ๋กูไม่ใช่เลขหนึ่งแล้วโอ้โห อีแพรวมึงจะมาขอกูจูบปากนี้ไม่ได้โอ้โหเราอยู่คนละโลกกันอีแพรวไม่ได้ไม่ได้เราจะมีรักไส้ต่อกันไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งอีแพรวเรายังไม่รู้จักกันดีเลยจะมาขอพี่จูบปากได้ไงโอ้โหอีแพรวเอ้ย อีแพรวนี่ จะมาอยู่ๆจะมาขอจูบปากซะแล้วมีดวงใจเป็นน้องเอ๋ไม่พอยังจะมาเอาพี่อีกเหรอโอ้ยไม่ดีเอาน้องเอ๋พอไม่ต้องมาเอาพี่เรารู้จักกันแค่ในนี้พออีแพรว พอเลยเราไม่ต้องรู้จักกันมากกว่านั้นแล้วเฮ้ยน้องเอ๋ น้องเอ๋ไอ้เหี้ย น้องเอ๋เงาไปไรอะ คืออะไรกันแน่เนี่ยแล้วมันเสียงอะไรอะเหี้ยหลอนไปหมดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งเรียกดิน้องเอ๋เราจะไปโอ้โหอะไรวะแล้วมันเงาน้องเอ๋เป็นงั้นน่ะ เงาน้องเอ๋แบบสภาพไม่ค่อยดีเลยอะโอ้โหอีเพลววันนี้มาดักในนะวันนี้มาดักหน้าเลยโอ้ยอีเพลวโอ้โห โอ้โห เฮียไม่กล้าเดินถอยหลังเถอะเอ๋เอาจริงถอยหลังเถอะกดคีย์บอร์ดย้ำแล้วเนาะเอ๋ถอยหลังเถอะเฮียถอยหลังไม่ได้ เดินได้อย่างเดียวเรียบร้อยโบจ้ากันไหมเนี่ย โบจ้าเนี่ยโดนจับกดไปเลยน้องเอ๋ไม่ว่ะโอ้ยอีแพรววันนี้มันโผล่หน้าสกายเลยโอ้เฮ้ยไม่มีหัวเฮียแก๊ปฟูด แก๊ปฟูดมันเข้าประตูทำไมอะหนีด้วยเฮียมันเข้าประตูเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย อีไม่เอาไม่เอาไม่ต้องขอไม่ต้องขอไปเฮ้ยพี่สิงห์ เฮ้ยพี่สิงห์คือตัวเฮียอะไรก่อนหลังพี่สิงห์อ่ะเฮ้ยเฮีย พี่สิงห์ เล่นเป็นต้นไม้มันเป็นงั้นน่ะ ต้นไม้แล้วน้องเอ๋เงาเป็นงั้นนะน้องเอ๋ไอ้เหี้ยแล้วเสียงกูเป็นเหี้ย น้องเอ๋ต้นไม้มันอมยางไม้ยางไม้ใช่ไหมน้องเอ๋หลอกเราไม่ได้หรอกไอ้น้องแพรวเอายางไม้มาติดให้มันน่ากลัวเฉย ยางไม้ไงแบบต้น นั่นเฮ้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยมีร่างกายเป็นผู้หญิงด้วย อะไรอ่ะอีแพรวอีแพรวหน้าจอสั่นไม่น้องเอ๋นี่ว่าไม่ใช่อีแพรวอีแพรวโอ้โห อีแพรวเฮ้ยอีแพรว อีแพรวอีแพรวไปเหี้ยมึงมาสั่นจออะไรแถวนี้เนี่ยอีแพรวอีแพรวไม่เอาดิแพรวใครแพรวค่อยๆเล่นแพรวโอ้คุณยืนนี่ก่อนแป๊บนึงนะผมขอสงบสติอารมณ์กันโอ้โหเยอะมากอีแพรวมึงเรียกเพื่อนมาดูเยอะมากนี่มันยิ่งกว่าทั้งหมู่บ้านอีแพรวแล้วประเด็นคือหน้าตาไม่เหมือนอีแพรวหมดเลย อีแพรวโอ้โหชิ้นนั้นชิ้นนั้นซื่อปะเนี่ยโอ้โหอีแพรวใช้ขาแยกร่างกันหมดเลยน้องเอ๋กูน้องเอ๋รีบไปแล้วน้องเอ๋น้องเอ๋น้องเอ๋ก็รีบไปเลยน้องเอ๋ก็ไม่อยู่แล้วอีแพรววายบ๊ายบายอีแพรวเฮ้ยไอ้เหี้ยอีแพรวโอ้อีแพรวมึงมาโดดน้ำกันได้ไงอะอีแพรวมึงโดดมาจากไหนดีวะมึงโดดมาจากไหนข้างบนมีตึกเหรอหรืออะไรวะไอ้เหี้ยอีแพรว ไม่เอาแล้วนะผมไม่อยากเล่นแล้วเชี่ย อะไรวะ น้องเอ๋กูบ่นอะไรน้องเอ๋กูไม่กลัวเลยอ่ะน้องเอ๋กู จิตหินผามากมันจะมีอีกไหมเนี่ยแล้วนี่โอ้โหเมื่อกี้โผล่มาล้านตัวแล้วเดี๋ยวจะโผล่มากี่ตัวเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วโอ้โหแม่งเล่นกับจิตใจมากโอ้โหเหี้ยกูจะลองแล้วไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคหมดแล้วน่าจะหมดแล้วมึงไม่ใช่มาโผล่ดักข้างหน้านะอีเพลวไม่เอานะอีเพลวพอแล้วพอแล้วอีเพลวโอ้ยอีเพลว อีเพลวเชี่ยหน้าตาเหมือนอีเพลวหมดเลยอีเพลวมันแยกร่างจริงนะเนี่ยอีเพลวอีเพลวเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหน้ำแดงด้วยโอ้โหน้ำเฮบูบอยมาแต่ไกลเลยน้องเอกน่าจะโดดไปซดน้ำอยู่นะโดดไปซดน้ำน่าจะอร่อยพอตัวเลยต้องเอกกูบ่นเลยวะ แบบน้องเอกกูแบบคนนี้เจอแต่อีแพลวเยอะมากอีแพลวอีแพลวนี่มันรองเท้าอีแพลวใช่ไหมสีม่วงนี้โอ้โหอีแพลวมันตัวม่วงรองเท้าก็ต้องม่วงด้วยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอ๋เอ๋รีบไปเถอะเอ๋เอ๋ไม่อยู่แล้วเอ๋โอ้เหมือนเดิมเลยน้องเอ๋กูว่ายน้ำผ้าฟรีสไตล์อีกแล้วไปเลยเอ๋รอบนี้ว่ายท่าผีเสื้อไหมผีเสื้อผีเสื้อถ้าฟรีตายเบื่อแล้วเอาสักผีเสื้อไปน้องเอ๋เอ้าโอ้โหอีแพลว อีแพลวใช่ไหมน่ะ อุ้ยแพลวเยอะมากโอ้อีแพลวอีแพลวเต็มไปหมดเลยอีแพลวเยอะมากน้องเอ๋เฮ้ยน้องเอ๋กูจะตายอีแพลวช่วยเพื่อนดิไม่ใช่พูด ช่วยคนที่มึงชอบดิอีแพลวมึงแอบมองบ่อยขนาดเนี้ยใช่มึงโดดมึงถึงขั้นโดดจากฟ้ามาหาน้องเอ๋เลยนะเว้ยมึงจะมาช่วยน้องเอ๋ได้ไงวะแล้วน้องเอ๋กูเป็นอะไรเนี่ยคือน้องเอ๋กูเลยจะจมน้ำตายใช่ไหมอีแพลวช่วยคนที่มึงชอบดิ แล้วน้องเอ๋กูโดนผลักตกน้ำได้ไงแล้วน้องเอ๋กูไปยืนบนนั้นทำไมคือโดนสิงเหรอหรือยังไงวะ คือน้องเอ๋เราโดนสิงใช่ไหมยังไงเอ้าน้องเอ๋เฮ้ยน้องเมื่อกี้มันเสียงขาดอากาศหายใจเลยอ่ะ เอ้ามันมีจัมแกปะเนี่ย เตรียมรอเลยกูปิดตาแต่เสียงเกมมัน เอ้ย อ๋อ เอาจบแล้วอันนี้จบแล้วใช่ไหม จบแล้วครับโอ้โหตบมือที่กูเล่นจบได้ครับไอ้เหี้ยกูยังไม่ถูกกับเกมผีอยู่และนี่คือน้องเอ๋ใช่ไหม น้องเอ๋แล้วมาเอ้า หน้าตาเหมือนอีแพลวเลย น้องเอ๋น้องหน้าตาเหมือนอีแพลวเลยคนเดียวกันมั้ยเนี่ยหรือยังไงวะหรือเป็นแบบ ไม่รู้อ่ะช่างแม่งครับไปดีกว่าจบแล้ว